แม่งเอ้ยกูแค้นจริงแม่งกูแค้นจริงมึงทำให้กูกลายเป็นแบบนี้ด้วยแม่งกูแค้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยกูบอกเลยกูเสยผมแป๊บใครมาทำรถกูแบบเนี้ยกูแค้นใครไม่ชอบผมอ่ะมาทำรถผมอ่ะผมแค้นเฮ้ยกูจะเอาเรื่องมึงเสยแป๊บเฮ้ยกูแค้นมึงมากเลยอ่ะมึงดูสภาพรถกูสิแม่งพังหมดแล้วเนี่ยไอ้เวรโอ้ยมุมนี้หล่อเสยแป๊บโอ้ยโอ้โหบาดตาบาดใจเป็นไงล่ะสาวๆเฮ้ยแต่รถผมพังจริงๆนะเนี่ยหมาสีแม่งมึงเอ้ยรถกู โอ้ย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 ขอบคุณครับคุณผู้ชมโอ้ย โอ้โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยโจแจกโคตรเยอะโอ้ยผมตกใจเลยนะที่คุณผู้ชมโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ โอ้ยคุณแชร์เยอะมากเลยอ่ะโอ้ยหล่อเก๊กอ่ะ โอ้ยคุณแชร์เยอะ 4,000 คนอ่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ โห ขอบคุณมากเลยนะครับที่แชร์ผมนะครับแชร์เยอะมากเลยอ่ะหล่อแป๊บผมขอบคุณที่มาดู หล่อเฮ้ย โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ มาดูคนหล่อๆอย่างผมคนหล่อๆอย่างกูอ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาโอ้ย
อุ้ยเราเป็นคนดังใช่ไหมเนี่ยป๊อป
ใช่แล้วครับหล่อๆอย่างผมเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เองครับพี่เต๋อ
อ๋อ
ผมยังไม่ใช่ดาราครับแต่ว่าผมไม่ใช่ดาราแต่ผมดังอะครับพี่เต๋อดังเฉยๆนะครับผมเลยไม่กล้าคุยกับพี่เพราะพี่เต๋อเป็นดาราครับผมเลยไม่กล้าคุยกับพี่ครับ
ทุกวันนี้ โอ๊ยโอ๊ยพี่ไม่ต้องพูดแล้วมั้งถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับพี่คุยกับผมได้ผมไม่ถือครับพี่เต๋อ พี่แต่ผมไม่ไหวแล้วจริงพี่ผมขอแป๊บครับพี่ผมขอโทษจริงครับพี่เต๋อผมขอโทษจริงครับพี่ผมไม่ไหวแล้วครับพี่ผมไม่ไหวจริงครับพี่เต๋อผมไหวพี่นะพี่เต๋อพี่ผมขอโทษด้วยครับพี่
เฮ้ยไม่ต้องขอโทษขอโทษทำไม
ผม ขอโทษจริงนะพี่ ผมก็รู้นะพี่แต่ว่าผมแบบขอแป๊บนึงนะพี่ผมไม่ไหวจริงมันต้องเป็นตลอดจริงๆพี่ผมขอหวีแป๊บพี่โอ้ยเกือบตายเกือบลงแดงแล้วกูแป๊บนึงครับพี่เต๋อผมขอโทษจริงครับพี่
อ๋อเข้าใจเป็น perfectionist ไง เราต้อง perfect ใช่ไหมล่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่หุบปากแป๊บพี่ใช่ครับใช่ผมเซ็ตผมพี่แต่ผมไม่มีน้ำยาเซ็ตผมอะพี่ผมใช้น้ำเปล่าเฉยๆครับน้ำเปล่าแล้วมันแบบก็หล่อเลยครับพี่ขออนุญาตนะครับพี่เต๋อผมไม่ไหวจริงพี่เดี๋ยวผมลงแดงพี่คือผมไม่มีเงินไม่มีเงินใช้สเปรย์นะพี่ผมไม่มีเงินซื้อสเปรย์เซ็ตผม
ได้ได้ใช้น้ำเปล่าอ๋อได้ได้ได้ ไม่เป็นไรวันเออนะเออมันนะ
ผมใช้น้ำเปล่าพี่
วันหนึ่งเราก็ต้องมีงานมีแบบอะไรของเรานะ
ผมต้องขอเซ็ตแป๊บนึงนะพี่นะ
กูจะได้คุยกับมึงตอนไหนเนี่ยไอสัตว์
โอ้โห โอ้ my god ยีฟันหน่อยฟันขาว อร่อยโอ้ยแป๊บนึงนะครับผู้ชมไม่ได้จริงครับผมโอ้ขออีกคำนึงนะคุณผู้ชมนะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับผม มัน หวาน อุ้ย หอมฉุยอะคุณผู้ชมครับมันหอมมากเลยอะ แดกแบบผู้ดีผู้มีอันจะกินครับ อร่อย น้ำจะแตกแล้วครับคุณผู้ชม เอาละครับมือนี่เอ้ยไม่ใช่เอาละครับสวัสดี FC เอาละครับ มัมมัม ทำปากกรุบกริ่ม โอ้โห โอ้ยอร่อยครับ แอคว่ะเอา แดกธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวพ่อบิน สดแป๊บครับกินช้าไปหน่อยครับแก๊กเก๊กอยู่ละลายหมดแล้ว กินน้ำยังมีมาดแล้วเธอล่ะมีเราเป้าในใจ แหลมเฟี้ยว กูนี่มันเทพบุตรสุดจะหล่อ ไม่โคตรเฟี้ยวคนอะไรกระเจียวเรืองแสงเสยแป๊บโอ้โหหล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อแบบ90หล่อแบบโคตรพ่อโคตรแม่หล่อกระพริบตาทีสาวนี่ตามเป็นแถว หล่อระดับฮอลลีวูดหล่อวัวตายควายล้มคนเชี่ยอะไรมันหล่อขนาดนี้เฮ้ยเก๊กก่อน โอ้โหกล้องเกือบแตกแล้วโอ้ยความหล่อกระแทกกล้อง เห็นฟันน้อยๆของผมไหมครับโอ้โห คอเกตเข้าได้นะครับผมที่ผมพร้อมรับเป็นพรีเซนเตอร์จุ๊บจุ๊บ หล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อแบบไม่ต้องเขมวโอ้ยคนอะไรแม่งหล่อชิบหายแอค อย่าแคปรูปผมไปสาวว่าวนะครับ บ๊ายบายรักทุกคน
เป็นอะไรพี่ พี่ป๊อปพี่
โอ้ย
ครับพี่เป็นไร
กรอบนอกนุ่มในใช่เลยครับโอ้ย
อ๋อ ทุเรียน
เดี๋ยวขอเนี้ยต่อเนื่องเลยครับเดี๋ยวไม่ได้กินมาหลายวัน
ได้พี่
ไม่ได้กินมาหลายวันโอ้ย
ครับพี่
ใช่เลยครับได้เลย
จะลงแดงไปเนี่ย
เดี๋ยว
เอาเลยพี่ ซัดแล้วโอ้โหเต็มปากเต็มคำโอ้ย
อื ม
คนเหี้ยอะไรแดกแล้วไม่อยากแดกตามโอ้ย โอ้เอาเลยพี่
โอ้ my god คือหอมหวานฟินมากครับโอ้
โอ้โหแดกเป็นภาษาฝรั่ง
my god
ครับพี่ต้องฟินแหละระดับนี้
โอ้ my god
โอ้โหแดกแล้วกลายร่างเป็นคนอังกฤษโอ้โหครับพี่แดกเลยครับพี่อย่าพูดเยอะ
โอ้ my god
เคี้ยวพี่เนี่ยเอาไปแดกทุเรียนโดยเฉพาะดูทรงโอ้โหแดกโคตรผู้ดีเลยครับพี่
อือหือ
โอ้โห
อือหื
จัดไปเลยครับพี่
อ
ครับแดกเลยครับพี่ใครพาก็ไปหาหมอดีครับถ้ำกระบอกนะบำบัดหน่อยแม่งแดกทุเรียนแล้วเหมือนดูดยา
โอ้โห
ครับพี่หวานจีครับ
โอ้โหเดี๋ยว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 
เป็นไงพี่เป็นไงพี่
คือ
ยังไงครับ
คือโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ย้ว
โอ ย เฮีย
ขออนุญาตเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห
เอาเลยพี่ไม่ต้องขอ
อือหือ
เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงรสชาติรสชาติ
อือหือ
ไอสัตว์ไม่รู้เรื่องเฮียเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับแดกเลยครับไอสัตว์ไม่อยากรู้แล้ว
หอ มมาก
มีคนบอกพี่ป๊อปหลงตัวเองพี่ป๊อปคิดไงบ้างครับ
ๆโรคหลงตัวเองครับคือโรครับสภาพหน้าตาตัวเองไม่ได้
ครับ
โรคหลงตัวเองคือโรครับสภาพหน้าตาตัวเองไม่ได้
อ๋อ
คนหล่อกว่าผมมีเยอะแยะครับผมยังรับสภาพได้เลยผมหล่อเนี่ยแค่เนี้ย
อุ้ย หล่อเหรอครับเนี่ยโอ้โหหล่อครับ
ผมหล่อแค่เนี้ยครับหล่อเป็น character ตัวเองหล่อแค่เนี้ยแหละครับ
ครับ อ๋อ
คนอื่นหล่อกว่าผมมีเยอะแยะครับใครหล่อกว่าก็เรื่องของเขา
ครับ
เราก็หล่อของเราเองเนี่ยครับเรารับสภาพได้ครับ
ครับผม
โรคหลงตัวเองคือโรครับสภาพตัวเองไม่ได้ครับใครดังกว่าก็เรื่องของเขาครับเรารับสภาพตัวเองได้ครับ
อ๋อ ครับพี่
ใครดังกว่าก็เรื่องของเขาเราดังเราก็ดังแค่เนี้ยขออนุญาตเซ็ตผมครับ
ดังกว่าพี่ก็ประทัดแล้วครับโอ้โหเซ็ตด้วย
หลงตัวเองคุยเลยแม่เย็นไอ้สัสเดี๋ยวกูต่อยหน้าแม่งเลยแม่สตีนเฮียเข้ามาดิเฮียกูต่อยกูแม่งแม่ไอ้สัสฮะซึ่งเหล่านี้พี่ป๊อปไม่ได้พูดนะครับผมเข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่ความในใจพี่ป๊อปแต่อย่างใด อยากให้สาวๆทั้งโลกกรี๊ดผมครับผมขึ้นมัธยมนะสาวๆก็กรี๊ดผมเลยล่ะครับบอกเลยว่าผมหล่อมากสมัยนั้นนะผมหล่อหล่อแบบนี้ครับดูหน้าผมสิครับหล่อไหมล่ะครับผมเนี่ยนะมีไอดอลครับ ไอดอลของผมเป็นเดวิดเบคแฮมครับ เดวิดเบคแฮมเนี่ยเป็นคนที่หล่อแล้วสาวกรี๊ดผมอยากให้ผมหล่อแบบเดวิดเบคแฮมครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผม ดังกว่านี้ผมต้องเป็นได้แน่นอน